ในที่สุดก็มาสักทีสำหรับ อัปเดตล่าสุดของ Pokemon Scarlet และ Violet รอนานชิบหายเลย มาก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Aria จุด Aria นะครับผมก็ จะเป็นการอัปเดตของ Pokemon Scarlet และ Violet ใน trailer ที่ 2 กัน โอเคสำหรับใครที่อยากจะดูตัวเต็มเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็แล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ของผมเนี่ยก็จะมา เจาะข้อมูลว่ามีอะไรบ้างสำหรับ trailer นี้ โอเค มา ก่อนอื่นเลยก็เริ่มจาก Professor ของภาคนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะมี ความแปลกใหม่นั่นก็คือแต่ละภาคเนี่ยจะมีความแตกต่างของ Professor กัน นั่นก็คือภาค Scarlet เนี่ยก็จะเป็น Professor Sada และ ภาคของ Violet เนี่ยก็จะเป็น Professor ทูโร่โอเค ก็สองคนนี้ก็คงจะเป็น Professor ที่ จะมอบหมายให้ ทำภารกิจ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน และตัวละครต่อไปที่ได้เปิดเผยออกมาเนี่ยก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า เนโมนาในชื่อภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผม ก็เขาเรียกว่าอะไรดี จะเป็นเหมือนกับ คู่แข่งของเรา แต่ดูทรงแล้วเนี่ยโคตรเหมือนรุ่นพี่เลย เหมือนเป็นรุ่นพี่ใน โรงเรียนโปเกมอนในภาคนี้ละมั้ง และ ถ้าเกิดจะสังเกตดูดีๆเนี่ยก็ ทางมือด้านขวาของเนโมนาเนี่ยก็ จะ มีเหมือนกับ ถุงมือแล้วก็จะมีกำไลอะไรสักอย่างเนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวกิมมิคของโปเกมอนภาคนี้ก็ได้ และส่วนต่อไปก็คงจะเป็นการดูสถานที่ที่ มันมีความน่าสนใจของ ภาคนี้นั่นเอง มาเริ่มจากโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ดูแล้วเนี่ยมีความแหวกแนวมากเลย ดูเป็นเหมือนกับปั๊มน้ำมันมากๆ แต่ก็ พอเข้าใจอยู่ว่าทำไมถึงทำดีไซน์อย่างนี้ เพราะว่าจะทำให้ ตัวเกมเนี่ยไม่ได้โหลด map จนมากเกินไป ก็เลย ทำให้ดูง่ายขึ้นในการ heal โปเกมอนหรือซื้อของอะไรอย่างนี้ โอเคสำหรับ เรื่องระบบหรือเรื่องสถานที่อะไรเนี่ยก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ระบบ trade อะไรก็ คงจะมีเหมือนเดิมแหละ ระบบ trade ระบบ battle ก็ มีอะไรเหมือนเดิมแหละ แต่ที่ชอบก็คือระบบ trade เนี่ยโหวิ่ง ทุยยิงเป็นจรวดเลย โอเค โอเค ได้อยู่ ไปต่อไปเลยดีกว่า โอเค ก็ในส่วนต่อไปก็จะมาทำความรู้จักกับโปเกมอนตัวใหม่ที่เปิดเผยออกมาใน trailer นี้กันดีกว่า เริ่มจาก โปเกมอนหนูตัวแรกนั่นก็คือ ปาโมะโปเกมอนไฟฟ้า เป็นโปเกมอนหนูเลย ก็ มันเรียกว่าMouse Pokemon นะ Ability Static แล้วก็ Nature Curse เหรอNature Curse Nature Curse อะไรช่างมันเถอะ ก็จะเป็น หนู น่าจะเป็นหนูตระกูลพวกปิกาจูอะไรพวกนี้มากกว่า ก็ มันคงจะไม่น่ามีร่างวิวัฒนาการหรือเปล่า แต่ ดูแล้วก็ มันก็คงจะเป็นพวกตระกูลหนูเหลืองพวกนั้นแหละ พวกตระกูลปิกาจูนะ มาตัวต่อไป มีชื่อว่ากูรูตัน เป็นโปเกมอน หมูดำ เป็นประเภท normal มี ability Aroma Well แล้วก็ Gluttony ก็อาบิก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ ก็เป็นโปเกมอน หมูดำคุโรบุตะ ใน ซีเฟิร์สแล้วกันนะ ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรมันเหมือนพวก ไอ ตระกูลโปเกมอนป่าแรกอะที่มันเป็น normal ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันนะ ก็ดูหน้าตาก็ ดูใช้ได้เลย ตัวต่อไปโปเกมอนหญ้าที่มีชื่อว่า มินิบุ มินิบุ ใช่ไหม น่าจะอ่านถูกนะ มินิบุก็จะเป็นโปเกมอน ธาตุพืชแล้วก็ normal เป็นโปเกมอนOlive โปเกมอนก็คือโปเกมอนมะกอกนั่นแหละ ก็มี ability Early Bird Early Bird จำไม่ได้ว่ามันเป็นความสามารถอะไร ก็ เป็นโปเกมอนมะกอกแหละ ก็นึกถึงพวกน้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้แล้วกัน ก็เป็นพวกนั้นนั่นแหละ ก็คงจะเป็นพวกแนวเกี่ยวกับพวกไอ้โปเกมอนพืชในเจนหนึ่งอะชื่ออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ โอเค ก็มีประมาณนี้ สำหรับ โปเกมอน 3 ตัวนี้ แล้วก็มาถึงโปเกมอนในตำนานในภาคของ Scarlet แล้วก็โปเกมอน Violet นะครับผม ตัวแรกจาก Scarlet ก่อนแล้วกันก็ คือ โคไลดอน ก็จะเป็นโปเกมอนในตำนานภาคของ Scarlet นั่นเอง แล้วก็มิไรดอนจะเป็น โปเกมอนฝั่งของ Violet นั่นเอง ข้อมูลของ2ตัวนี้ก็คือขอหยาบหน่อยแล้วกันนะ ไม่มีเหี้ยเลยครับผม ไม่มีอะไรเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมโนกันก่อนแล้วกันว่า โปเกมอนทั้งสองตัวเนี้ย มีธาตุอะไรกันบ้าง เริ่มจากโคไลดอน โคไลดอนเนี่ยจะ ดูแล ฟันธงได้เลย ธาตุต่อสู้แน่นอนหนึ่งธาตุ แต่ธาตุรองเนี่ย คิดไว้ว่าเป็นธาตุมังกร หรือไม่ก็ สัตว์เลื้อยคลานนั่นเหรอ ไฟเนี่ยน่าจะเป็นที่สุดแล้ว ไม่ ต่อสู้แน่นอนธาตุหลัก แต่ธาตุรองเนี่ยอาจจะเป็นมังกรหรือไฟก็ได้ โอเค แล้ว มาส่วนของ มิไรดอนกัน มิไรดอนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นไฟฟ้าแน่นอน ส่วนธาตุรองเนี่ยเป็นได้2แบบเหมือนกัน นั่นก็คือเป็นธาตุมังกร แล้วก็ธาตุเหล็ก แต่ดูจากความคิดของผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นธาตุไฟฟ้าแล้วก็ธาตุเหล็กมากกว่า เพราะว่ามัน โปเกมอน ในตำนานส่วนใหญ่เนี่ย มันธาตุมันจะไม่ค่อยซ้ำกันไง ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นธาตุไฟฟ้ากับเหล็กมากกว่า แต่ส่วน ability โอ้ มันต้องเป็น Levitate อะไม่งั้นมันอยู่ยากมาก เจอดินนี่ขี้แตกเลยนะเนี่ย สำหรับมิไรดอนเนี่ย ส่วนไอ โคไลดอนเนี่ยก็ ถ้าเกิดเป็น มังกรต่อสู้เนี่ยก็ Fairy คูณ4ก็ขี้แตกเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็เท่าที่เห็นจาก โปเกมอนในตำนานทั้งสองตัวเนี้ยก็ได้มี เกิดการมโนขึ้น มาในตัวผมนั่นเอง นั่นก็คือ เอางี้ก่อนแล้วกัน ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนแล้วกันนะครับผม กินยาเม็ด ไอ มโนไว้ก่อน กิน2เม็ด แล้วดื่มน้ำตาม มา เริ่มมาเลย ที่ผมมโนเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะ มีว่าไอตัวเอกของเราเนี่ยก็ได้ทำภารกิจใช่ไหม ได้โปเกมอน starter มาทำภารกิจ ตาม พื้นที่ต่างๆที่ ศูนย์วิจัยหรือไอโรงเรียน ที่เราอยู่เนี่ย มอบหมายให้ แล้วก็ ในภารกิจนั้นเนี่ย เราก็จะเดินผ่านยิมอะไรอย่างนี้ ก็ทำให้เราเนี่ย ไปท้าชิงยิมด้วย นั่นเอง แล้วก็ ไปสู้ยิมไปสู้ยิมมาอะไรแล้วไปเจอตัวร้าย ก็มีแผนการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเวลาแน่นอน เพราะว่า ชื่อของ ไอ โคไลดอนกับมิไรดอนเนี่ย มิไรเนี่ยแน่นอนภาษาญี่ปุ่นถ้าเกิดใคร ดูอนิเมะญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยคำว่ามิไรเนี่ยมันจะหมายถึงอนาคต ส่วนโคไลเนี่ยน่าจะเป็นตรงข้ามอนาคตนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอดีต ซึ่งสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับอดีตกับอนาคตแน่นอน เพราะว่าดีไซน์ของ โปเกมอน2ตัวเนี้ย มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทุยโดยสิ้น โอ้ย ลิ้นพัน โดยสิ้นเชิงกันเลยแหละ แล้วก็ตัวร้ายของภาคนี้ก็อาจจะ มีความทะเยอทะยานในการ เรียกโปเกมอนในตำนาน2ตัวนี้มาก็ได้ แต่ เกิดการผิดพลาดบางอย่างทำให้ เกิดอัญเชิญโปเกมอนตัวที่3ออกมา ที่ผมคิดนะโปเกมอน ในตำนานตัวที่3เนี่ยอาจจะเป็นโปเกมอนที่ ว่างเปล่าอะไรอย่างนี้ ที่จะกลืนกินเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำให้เวลาในอดีตเนี่ยหายไป ก็คงจะประมาณนี้นะ พอ ล้มเสร็จเนี่ย พอล้มโปเกมอนตัวที่3เสร็จเนี่ยก็ ดำเนินเรื่องไป สู้ลีกต่อ แล้วก็ อาจจะมีโพสต์เกมในการจับโปเกมอน ในตำนานอื่นๆอีกก็ได้ ก็อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เป็นการมโนของผมนั่นเองนะครับผม ภาคนี้มันจะออกไปปีวันที่ 18 พฤศจิกายน เปิดเผยออกมาแล้ว ซึ่งตรงวันศุกร์ด้วย โอเค เดี๋ยวจะหาเวลาว่างมาแคสแล้วกัน และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ยังคาใจใน Pokemon Scarlet กับ Pokemon Violet ที่ อัปเดตมาณตอนนี้นะครับผมก็ ตัว trailer เนี่ยยังไม่ได้บอก ชื่อของภูมิภาคแล้วก็เป็นแผนที่ของภูมิภาคนี้ด้วย ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แล้วก็ มีพื้นเพจากไหน แต่ น่าจะการันตีได้แหละว่ามันเป็นสเปนนั่นแหละ แต่ก็อยากให้มันยืนยันอีกทีนึงอ่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราได้ดูรูปของ ภูมิภาคเนี้ย ก็จะฟันธงได้ 100% เลยว่า มันเป็นประเทศสเปนจริงหรือเปล่า สำหรับผมแล้วผมจะเลือกเล่นภาคไหนก่อนเนี่ย ก็ส่วนตัวของผมเนี่ยก็ชอบโปเกมอนที่มีความเร็ว อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นภาค Violet แล้วกัน เพราะว่าสายฟ้าเนี่ยมันเร็วอยู่แล้ว เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า ไอ้ โคไลดอนเนี่ย มันเร็วแค่ไหน ถึงแม้จะมีรูปร่างเหมือนมอไซค์ก็เถอะ โอเค แล้วทางพวกคุณล่ะ ชอบภาคไหนกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะ ไม่กัด โอเค ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของผมด้วยละกันนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกัน เมื่อผมว่างแล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับผม